สวัสดีครับ วันนี้พวกกับลูกไทญ้อคนขายแฮงคนเก่าคนเดิมครับเฮ็ดงานอยู่สวนคือเก่าครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ นี่พามาตัดมักซุกินี่ครับนี่ครับ นะครับ เจ็บเอวอีหลีครับพี่น้องเอ้ย เห็นนะครับเฮ็ดงานแต่ละมื้อแต่ละเว็นเพื่อสิได้เงินเดือน สามหมื่นสี่หมื่นไงบ่ครับ จักปืดห้าอิหยังบ่ งานก็ได้ นี่ครับลำบากหลายครับพี่น้องเอ้ยพุ่นห้าสี่ห้า ยกเอาคือเดียวกับอิหยังนี่ครับ อันนี้พันธุ์สีเขียวครับนี่ครับ แซ่บพันธุ์นี่ เพื่อสิได้เงินเข้าแต่ละบาทครับพี่น้องเอ้ยลำบากหลายเด้ งานอิสราเอลก็ได้โควิดก็หลาย นี่ครับ ใช้แรงงาน ไทยในอิสราเอลก็ได้ครับพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้เงินส่งเมือเฮือทางบ้านใช้ ใช้สร้อยใช้อยู่ใช้กินซื้อหันซื้อนี้ซื้อรถซื้อลาม้าช้างขี่ครับ นี่ครับเบิ่งเอาครับพี่น้อง เพื่อสิได้เงินเข้าก็ได้เนาะโอ้นี่ครับเบิ่งเบ้าน้องบัวนี่อ้าวที่เม็นหยังล่ะอันนี้
ใหญ่ครับบ่เอาครับ
โอ้ยเป็นหยังจะว่าบ่เอาเขาเอาอยู่แม่เก็บซื้อคู่ไปโลด
บ่เอาครับเขาแก่บ่เอา
อืมโอ้เบ้าน้องบัวเพิ่นก็มาได้ จักเดือนแล้วก็ ห้าหกเดือนแล้วติ
แปดเก้าเดือนแล้วครับ
โอ้แปดเก้าเดือนแล้วเพิ่นมีเงิน นำบัญชีเก็บ แปดเก้าแสนแล้วครับ แม่นบ่
บ่ฮอดบ่ฮอด
ฮะ
บ่ฮอดแก
อ๋อปืนห้าอิหยังก็ว่าเดี๋ยวนี้ก็ว่าเดี๋ยวนี้
หาหมากเลยครับหมากพุทราครับ
เอามันเอาไปอิหยังก็มากอันนี้อ่า ปืนห้าเอาหน่วยซะมีตินี่
ครับส่ำนี้นะครับ
อืม ซ้ำข่อยเจ้าของนี่ติ ฮะ โอ้ได้ปืนเอาไปนี่ติ
เอามันหกครับ
อ่า ตายกิน
สวนสวนผู้อื่นหกสี่บนนอครับ ตอนตะแกผมหกหกเด้
โอ้เจ็บเอวอยู่บ่ล่ะเก็บ แบบนี้
บ่บันไดครับบ่บันได พอเฮ็ดอยู่ดอก
ฮะ
ไปเรื่อยๆ
โอ้นี่ครับ
นี่นะครับงานอิสราเอลก็เป็น
โอ้ยนี่ครับ
จังซี่แหล้วครับ
แยกไปแล้วครับ
แบกแล้วหนักหลาย
โอ้หนักหลาย ทีมงานเราก็ได้ นี่ละ โอ้เจ็บเอวอีหลีเนาะเพื่อสิได้เงินเข้าก็ได้เนาะ อืมบ่าวน้องบัวครับนี่ครับ นี่ครับ
ปลูกว่านป่าอ้อยก็บ่ปานครับ
อืม คักอีหลีเนาะ
มานี่มนต์ป่าอ้อยมามันคักแล้วมนต์ป่าพุทราอีก
โอ้ยหกก็หกโพดเนาะ นะครับทีมงานเราก็ได้ เก็บเบิดป้าเจ็บเอวอีหลีแล้วเมื่อนี่เอวใช้งานได้ได้อยู่ละเมื่อนี่
ได้คือเก่าใส่ได้คือเก่าครับ
ลบเมื่อนี่เอ็ดฮอดห้าปีนี่ ฮะ
ใส่ได้คือเก่าครับ
แม่นบ่
ใส่ดีก็เก่าแล้ว
เตี้ย
อืม
โอ้โหตัดเบิดป้าเลยเลยพี่น้องหมดครับ นี่ครับห้าปืดเอาคือเดียวกับกบกับห้าปืดกบปืดเขียดนี่เนาะ ตายที่มันซื้อๆไป
ผมไงผมไงนะครับเปิดมือ
นี่ครับพี่น้อง นี่แหละ อันนี้พันธุ์สีเขียวครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้บ่ค่อยมีพันธุ์เลยครับ บิดเอาเลยครับพี่น้อง นี่ครับเขาเอื้อนมาสุกินี่ครับอันนี้ครับ นี่ครับ โอ้ยเจ็บแอวอีหลี่พี่น้องเอ้ยก้มเบิดมือเบิดเวียน เวียสิได้เงินเข้าแต่ละบาทแต่ละ สลึงก็ได้ ป่านนั้น คนเฮายังอยากมาอยู่เนาะทุกข์ยากป่านนี้ก็ได้ แม่นค่อยได้เมื่อว่าเงี้ยวก็ขี้ค่อยก็บ่หันหน้ามานะทางนี้นะ ค่อยเว้าซื่อนี่นะ ผู้ใดที่เว้าจังใดก็ว่าเว้ารถดอก ถ้าว่ามันได้เงินบ่มันก็ได้เงินคือเดียวละเอ็นงานใส่ก็ได้เนาะแม่นหรอ ค่อยว่าบูมาละ ถ้าเข้าคือมาอีกก็ได้ ลาบแล้วนะ ก้มเบิดมือขั้นค้ำเอาซื่อๆได้เลยเนี่ยเด็กก็ดำนาพี่น้องเอ้ย นี่แหละ บ้าวน้องบัวนะลบมาอีหยอเข้าเข้ามาเนี่ย ที่ลบมาอีหยอเจ้า
โอ้ยหัวกะมาหนึ่งสิลบมาจังได
เอาเดี๋ยวเข้าเข้ามาอีกรอบสองเดี๋ยวสัน
อ๋อบอกว่าได้ได้แล้วรอบสองเนี่ย
โอ้ยค่อยนี่บูมาแล้วค่อยนี่
อ่าครับ
นี่แหละครับพี่น้องแดดก็แดดวัด ฟ้าก็บ่มีฮอนมี โอ้ย ประเทศห้านี่ เอาซ้ำฝากไว้ซ้ำเวลาพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันไหม เบื้องคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลูกไทญ้อนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ